ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมีรายงานเพิ่มเติมและเร่งด่วนออกมาล่าสุดครับที่บ้านหนองยาแก้วนั้นกลายเป็นว่ากองทัพบกของเราได้ยินเสียงปืนจากฝั่งกัมพูชาตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วนั่นเองครับซึ่งรายงานนี้เนี่ยเป็นรองโฆษกกองทัพบกนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าได้รับการยืนยันจากกองกำลังบูรพาครับถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนั้นเมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกานั้นได้ยินเสียงปืนเล็กจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยดังต่อเนื่องประมาณ 10 นาทีครับในพื้นที่ตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วเลยซึ่งฝ่ายใดเราเนี่ยก็ได้จัดเตรียมพร้อมรับสถานการณ์และก็ไม่มีการตอบโต้ใดๆอันนี้เป็นสิ่งที่รองโฆษกกองทัพบกนะครับที่ได้ออกมาเปิดเผยซึ่งก็ยังคาดว่าการยิงปืนดังกล่าวเนี่ยเป็นความพยายามสร้างสถานการณ์ของฝ่ายกัมพูชาเองเพื่อที่จะสร้างความไม่สงบในพื้นที่แนวชายแดนครับแต่ตอนนี้เราก็ยังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอยู่เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยบริเวณหมู่บ้านหนองยาแก้วของไทยเราอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องด่วนมากๆที่ผมอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับก็เป็นการยืนยันว่าไทยเรานั้นไม่ได้โจมตีแต่ก็ยังมีอีกเพจหนึ่งซึ่งเป็นเพจกองทัพบกทางกระแสครับที่ออกมากล่าวว่าเราเนี่ยยืนยัน 100% ว่าไม่ได้มีการโจมตีก่อนแต่ว่าเป็นฝั่งกัมพูชาที่ออกมาโจมตีไทยเราก่อนนะครับจากเพจกองทัพบกทางกระแสครับบอกว่าในพื้นที่บ้านเปรยจันทร์หรือว่าบ้านหนองยาแก้วนั้นกัมพูชายิงใส่ไทยเราก่อนครับเพื่อที่จะยั่วยุก่อกวนซึ่งไทยเรานั้นก็มีการตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยเราแล้วก็มีการประณามกัมพูชาด้วยนะครับว่าใช้ประชาชนนั้นเป็นโล่มนุษย์โดยอัปเดตจากสถานการณ์ฝั่งเขมรเองนะครับตอนนี้เขาก็มีการตีข่าวออกมานะครับว่ามีประชาชนนั้นได้รับบาดเจ็บจำนวน 5 นายในหมู่บ้านเปรยจันทร์จังหวัดบันเตยเมนเจยเองแล้วผู้ว่าของเขมรนะครับก็มีการออกมาสัมภาษณ์ว่าฝั่งไทยเราเนี่ยใช้อาวุธปืนครับยิงเข้ามาภายในเขตของกัมพูชาอันนี้เป็นคำสัมภาษณ์ของเขมรเองนะครับเราจะไปเชื่อไม่ได้นะเพียงแต่ผมหยิบยกมาให้คุณผู้ชมเนี่ยมองอีกมุมมองหนึ่งที่เขมรนั้นมีการเล่นแง่มีการใส่ร้ายป้ายสีนะครับเขาบอกว่าไทยเราเนี่ยใช้อาวุธปืนครับยิงเข้าไปในฝั่งของเขมรส่งผลให้ชาวเขมรนั้นได้รับบาดเจ็บจำนวน 5 คนซึ่งเหตุเนี่ยเกิดในพื้นที่หมู่บ้านเปรยจันทร์หรือว่าตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วนั่นเองแล้วก็ยังมีการบอกอีกนะครับว่าการโจมตีทหารไทยเนี่ยถือเป็นการกระทำที่รุนแรงและละเมิดข้อตกลงสันติภาพซึ่งมีการลงนามโดยสหรัฐอเมริกากับมาเลเซียแล้วอีกหนึ่งสื่อของเขมรครับก็ยังมีการบอกว่าห้ามถ่ายภาพกองทัพและก็ฐานทัพโปรดส่งต่อกันด้วยอันนี้เป็นสื่อของเขมรนะครับที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของเขาเองแต่ผมก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานครับซึ่งเป็นจากกลาโหมของเขมรครับที่ล่าสุดโอ้โหใครจะไปเขียนรายงานได้เร็วเท่าเขมรอีกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการจัดฉากขึ้นมาเพราะมีรายงานจากกลาโหมของกัมพูชาครับที่ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการนะหลังจากเกิดเหตุกันโอ้โหแทบจะไม่ถึง1ชั่วโมงด้วยซ้ำซึ่งเขมรครับมีการใส่ร้ายป้ายสีเราแบบนี้กับการแถลงออกมานะครับเขาบอกว่าไทยเราเนี่ยยิงโจมตีพลเรือนกัมพูชาไป 5 คนโดยเริ่มเวลาประมาณ 15:50 น.ครับเขมรก็มีการใส่ร้ายไทยเรานะบอกว่าเปิดฉากยิงใส่ก่อนในหมู่บ้านเปรยจันทร์แล้วเหตุยิงโจมตีดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นภายหลังจากที่ทหารไทยนั้นได้มีพฤติกรรมยั่วยุและก็ก่อกวนหลายต่อหลายครั้งติดต่อกันหลายวันซึ่งทางกัมพูชามองว่าเป็นการกระทำโดยเจตนาเพื่อให้เกิดการปะทะกันและก็ มีการแถลงประณามอย่างเป็นทางการ อันนี้เป็นฝั่งของเขมรนะครับย้ำอีกครั้งว่ายังไงตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับเพราะเขมรเขาจะเป็นแบบนี้แหละจะเป็นการจัดฉากมาก่อนแล้วก็มาแถลงการแบบตัดหน้าเราไปแบบนี้แล้วยังมีการเรียกร้องต่อประชาคมระหว่างประเทศด้วยนะครับบอกว่าเราเนี่ยละเมิดข้อตกลงสันติภาพและให้ไทยเรารับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อการละเมิดที่ถือว่าร้ายแรงอ่ะอันนี้เป็นฝั่งเขมรที่ใส่ร้ายไทยเรานะครับดูก็รู้เลยว่าคุณจัดฉากมาแน่นอนและก็ร้องประชาคมระหว่างประเทศก็ถือว่าแก้เกมมาค่อนข้างน่าตกใจนะที่เอาประชาชนของตัวเองเนี่ยมาเป็นโล่มนุษย์แบบนี้โดยรายงานล่าสุดจากกองทัพบกเองนะครับซึ่งเป็นโฆษกกองทัพบกนั้นออกมาเปิดเผยว่าทหารกัมพูชาครับใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงเข้ามายังฝั่งไทยในพื้นที่ชายแดนบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับโดยหลังจากนั้นฝ่ายไทยเราได้เข้าแนวกำบังและก็ทำการยิงแจ้งเตือนไปยังจุดที่มีการยิงเข้ามาตามกฎการใช้กำลังนะครับแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยกินเวลาไปประมาณ10นาทีจึงสงบลงโดยฝ่ายไทยเราไม่ได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลยแม้แต่รายเดียวนะครับก็ต้องรอติดตามรายละเอียดอื่นๆซึ่งจะรายงานให้ทราบต่อไปอันนี้เป็นรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพบกเราก็ตอบโต้ไปทันทีทันควันเหมือนกันไม่ได้เป็นฝ่ายโจมตีครับแต่ด่านกัมพูชานั้นเปิดฉากยิงก่อนในพื้นที่บ้านเพยจันทร์ซึ่งก็ส่งผลให้ไทยเราต้องตอบโต้เพื่อปกป้องดินแดนไทยของเราแล้วก็ประณามกัมพูชาครับที่ใช้ประชาชนนั้นเป็นโล่มนุษย์อ่ะก็เป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับจากกองทัพบกว่าไทยเรานั้นมีการตอบโต้ไปเหมือนกันส่งผลให้ชาวเขมรเนี่ยบาดเจ็บไป5รายนะครับก็เป็นสิ่งที่เขมรเอาประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์นั่นแหละครับต้องประณามอย่างชัดเจนเลยนะซึ่งผมเชื่อว่าการปะทะกันรอบนี้เนี่ยรอบใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นนะเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยต้องการยั่วยุไทยครับและก็โจมตีเพื่อใช้เวทีโลกนั้นกดดันและเบี่ยงเบนความสนใจจากการปราบสแกมเมอร์ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งรายได้หลักของฮุนเซนเลยแล้วบวกกับดูเราก็รู้เลยครับว่าการข่าวของเขมรรอบนี้เนี่ยทำการสื่อสารกับชาวโลกเร็วกว่าไทยมากจริงๆข่าวเร็วมากนะครับถือว่าต้องเตรียมพร้อมมาก่อนแน่ๆนี่เป็นสิ่งที่ต้องอัปเดตกันนะครับเพราะไม่ไหวจริงๆกับเขมรณช่วงเวลานี้นะครับเริ่มที่จะยั่วยุและก็แก้เกมไทยเราเป็นระยะอยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างอีกเรื่องนึงครับกองทัพบกออกมาชี้แจงกับทุ่นระเบิดที่อยู่ในกลางฐานของไทยเรานั้นซึ่งเรื่องนี้ครับโฆษกกองทัพบกเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอเก่ากับทุ่นระเบิด PMN2 ครับถูกทิ้งไว้ในบังเกอร์ของฐานกัมพูชาบริเวณพื้นที่ตามาเรียยืนยันว่าเป็นคลิปเก่าที่ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี 68 ก็คือเดือนกันยายนที่ผ่านมาหลังจากที่ฐานกัมพูชาครับได้ละทิ้งฐานและก็ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปแล้วทุ่นระเบิดเนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่ทุ่นระเบิดใหม่ที่เพิ่งลักลอบเอามาวางตอนนี้ไทยเราก็เป็นฝ่ายเข้าควบคุมพื้นที่นะครับแล้วก็เก็บกู้เป็นที่เรียบร้อยเป็นการชี้แจงออกมาจากกองทัพบกนะครับว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าในเดือนกันยายนเขมรก็มีการ ถอยทัพนะครับถอยร่นออกไปในฝั่งเขาเราก็เลยเนี่ยเข้ารุกคืบแล้วก็ยึดฐานนี้ทันทีแล้วก็เจอทันทีอันนี้เป็นสิ่งที่กองทัพบกแถลงมานะครับเดี๋ยวมาต่อกันอีกเรื่องนึงครับมาปิดท้ายกันก่อนเรื่องนี้เนี่ยเป็นกองทัพเรือครับที่มีการเข้มงวดมากๆกับมาตรการคุมเข้มแนวชายแดนจันทบุรีตราดล่าสุดเลยครับจับกุมแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองกว่า100รายย้ำอีกครั้งว่า100รายมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับเป็นโฆษกกองทัพเรือเองที่ออกมาเปิดเผยว่าในวันนี้แหละครับ12พฤศจิกายนนั้นได้จับกุมครับแรงงานต่างด้าวเนี่ยสัญชาติกัมพูชาจำนวน108คนบริเวณบ้านสวนส้มตำบลสะตอนอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีซึ่งผลการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็พบว่ากลุ่มแรงงานดังกล่าวเนี่ยมีความประสงค์จะเดินทางเข้ามาทำงานในพื้นที่ส่วนหลังของประเทศอย่างเช่นจันทบุรีระยองชลบุรีกรุงเทพมหานครโดยจ่ายค่าผ่านทางให้กับผู้นำพาเนี่ยตั้งแต่ 5,000 ถึง 7,000 บาทเลยต่อคนนะครับแล้วจากการสอบปากคำเพิ่มเติมเนี่ยทราบว่าแรงงานจำนวนมากก็ได้อพยพกลับประเทศกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาหลังจากมีความตึงเครียดมีการปะทะกันระหว่างชายแดนส่งผลให้หลายคนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ลำบากนะครับกลับไปแล้วไม่มีอะไรจะกินขาดแคลนรายได้ขาดโอกาสในการทำงานแรงงานบางส่วนเนี่ยจึงพยายามครับลักลอบกลับเข้ามายังประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเพื่อหางานทำซึ่งการจับกุมครั้งนี้ก็เป็นเราเนี่ยแหละครับที่เข้มงวดมากกับมาตรการควบคุมต่างๆปิดด่านปิดช่องทางเข้าออกทุกทางเลยมันก็เลยทำให้เขมรนั้นเข้ามาไม่ได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่ผลงานของไทยเราอย่างกองทัพเรือสกัดจับชาวเขมรกว่า100คนถ้าเกิดหลุดไปได้เนี่ยไม่อยากจะคิดเลยนะครับหลุดไปเยอะมากด้วย100คนรวดเดียวเนี่ยโหถือว่าเป็นงานชิ้นโตเลยซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตนะครับที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันยังไงก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยแล้วก็เฝ้าระวังกันนะครับเชื่อว่าเขมรอาจจะมีแผนแล้วก็เกมที่มันทำให้ไทยเราคาดไม่ถึงมากกว่านี้อันนี้ผมคาดไม่ถึงจริงๆนะว่าเฮ้ยเขมรจะมาสร้างเรื่องสร้างกระแสออกมาในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองแก้วเนี่ยคือเขาก็แก้เกมแบบใจกล้านะครับใจกล้านะแก้เกมใจกล้าจริงๆหลังจากนี้คงต้องตามติดเฝ้าระวังและไม่ใช่แค่พื้นที่เดียวแล้วครับมันมีหลายพื้นที่มากที่เขมรจงใจอยากจะใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงเนี่ยการปะทะกันไทยสู้ไทยไม่ได้อย่างแน่นอนบวกกับเราปิดด่านเนี่ยเขมรแพ้ทุกประตูซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวอัปเดตที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เอายิงกันแล้ว เฮีย เขาที่กำบัง